ให้ตายเถอะเจลลี่ของพวกเธอขวดใหญ่มากแต่ของฉันเล็กจิ๋วไม่อยากจะเทียบเลย ไม่เห็นต้องเปรียบเทียบเธอแค่ต้องกินมันเท่านั้น ส่วนฉันมีเจลลี่รสฮับบ้าบับบ้าขวดใหญ่ พวกเธอยังไม่เห็นของฉันเลยไง ไม่ใช่แค่ใหญ่มหึมาเท่านั้นนะแต่ยังเป็นสีรุ้งอีกด้วย ทีน่าขวดจิ๋วของเธอดูตลกจังเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยที่สุดแน่นอน จริงๆด้วย ฉันไม่เคยลองเจลลี่รสคิทแคทมาก่อนเลย นี่มันสุดยอดมาก แต่ว่านะเจอเจลลี่ที่ก้นขวดออกมาได้ยังไงกัน ดูเหมือนต้องใช้ลิ้นช่วยมั้ง เฮ้ยฉันคิดว่าฉันติดนะ นี่เควนตินช่วยฉันหน่อยสิดึงขวดทีนะเอาลิ้นของฉันออกมาให้หน่อย แต่มันติดแน่นมากเลยอะ โอ้ ทีน่าฉันขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่เป็นไรสิ่งสำคัญคือลิ้นหลุดแล้ว เยี่ยมมากหมายความว่าฉันได้เริ่มกินเจลลี่แล้ว มันมีเยอะมากและน่ากินสุดๆ ฉันจะกินให้หมดในครั้งเดียว นี่มันเจ๋งอะ มันมีรสฮับบ้าบับบ้าเราสามารถเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วย โอ้ว้าวเจ๋งอะ งั้นก็รับเนอะ แบบนี้สนุกจังเลย เควนตินนายใช้หัวรับได้ไหม ได้อยู่แล้วโอ้ย ให้ตายตอนนี้ฉันเหนียวไปหมดเลยน่าขยะแขยง งั้นก็ถึงตาฉันลองเจลลี่รสสกิทเทิลของจริงแล้ว ก่อนอื่นต้องบีบออกมาให้ได้แต่มันไม่ง่ายเลย ไม่ได้มันไม่ได้ผล ทีน่าเควนตินมานี่หน่อยสิฉันต้องการความช่วยเหลือ พวกเธอบีบขวดจากทั้งสองข้างนะและฉันจะกินเจลลี่เอง โอ้ได้เลย โอ้มันได้ผล น่ากินจังเลย ฉันเหนื่อยแล้วเป็นยังไงบ้างเสร็จหรือยัง อ่ะฮะฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน โอ้ ดูเหมือนว่าโซฟีกำลังกลายร่างเป็นสีรุ้ง โอ้ใช่แล้ว โอ้ใช่มีความสุขจังเลยทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ โอ้ดูเหมือนว่าฉันป่วยเป็นอะไรสักอย่างอะ อย่างน้อยเธอก็ได้ลองเจลลี่แสนอร่อยนะ โอ้ว้าวต้องอย่างนี้สิไอศครีมถังใหญ่ แต่จริงๆมันคือ รสบรอกโคลี มันไม่อร่อยเลยสักนิด ฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้ถังเล็กแบบนี้ โอ้ยแต่ยังน่าขยะแขยงอยู่ดี ก็ได้ฉันคิดว่าแค่ช้อนเดียวก็หมดแล้ว แค่ต้องตักไอศครีมออกมาให้ได้ โอ้ ไปผิดทางนิดหน่อย ต้องลงมา 2-3 เซน พอกันที ฉันทิ้งดีกว่า ได้ไง แล้วใครจะกินล่ะ เธอต้องลองนะมันคือ challenge กดบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเกลียดบรอกโคลี่อะ โอ๊ย มันทำให้ฉันรู้สึกป่วย ฉันอยากจะอ้วกแล้ว นี่มันแย่ที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลย พวกเธอฉันไม่แนะนำให้ลองนะ โซฟีตอนนี้ตาเธอแล้ว จินตนาการได้เลยมันต้องน่าขยะแขยงแค่ไหน งั้นฉันจะลองชิมก่อนสักนิ้วหนึ่ง โอ้เหม็นเขียวเป็นบ้า มันยากมากๆที่จะกินไอศครีมรสผักแบบนี้ต้องคิดอะไรสักอย่างฉันนึกออกแล้ว ต้องลองได้ของอร่อยแบบนี้แหละ ด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต จากนั้นใส่วิปครีม ตามด้วย sprinkle สีรุ้ง ป๊อกกี้ และสตรอเบอรี่ ว้าว มันดูน่ากินจังเลย เหมือนคนละเรื่อง เอาล่ะ มาลองกัน มันรสชาติดีมาก แบบนี้ให้กินทั้งถังก็ยังได้ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว โอ้ ฉันมีความสุขเร็วเกินไปอะ ดูเหมือนว่าฉันจะกั้นไม่ไหวแล้ว ฉันรู้สึกแย่มาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเอง ปิดปากไว้ก็พอ โอ้ยแย่ตอนนี้ฉันมีชะตากรรมแบบเดียวกับเธอเราอยู่ข้างหน้า แต่ฉันเป็นลูกผู้ชาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันต้องรับมือได้ ฉันไม่กลัวไอศครีมแบบนี้หรอก รู้สึกเหมือนมีคนเปิดหน้าต่างอะทำไมในนี้หนาวจัง ฉันรู้สึกหนาวมาก ฉันต้องการไดร์เป่าผมให้ทำให้อุ่นนะ แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย โอ้ แล้วทำไมเราไม่ใช้มันละลายไอศครีมล่ะ แบบนี้ก็ไม่ต้องกินแบบเย็นๆแล้ว และมันยิ่งกินได้ง่ายมากขึ้นด้วย เพราะเราจะดื่มมัน โอ้ กินเหม็นมากอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร ฉันสามารถจัดการกับของเหลวเหม็นเขียวนี่ให้ได้ แค่ต้องลอง น่าขยะแขยงก็ได้ ฉันต้องดื่มให้หมดในครั้งเดียว เควนติน โอ้ มันไม่สำเร็จ แต่กดไลค์ให้ความพยายามนะ สาวๆปิดจมูกไว้ เพราะกลิ่นมันแย่มากและอีกครั้งฉันได้ของอร่อยที่เล็กที่สุด ส่วนฉันได้น้ำแก้วใหญ่กว่า แต่ของฉันใหญ่ที่สุดเลย เพื่อนๆฉันเราไม่ไหวแล้วอยากดื่มมัน เพราะงั้นรีบจัดการแล้วเข้าทีนะ ก็ได้ งั้นมาเริ่มกัน ฉันว่าฉันสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว อร่อย โอ้แปลกจังเลย มีผลข้างเคียงด้วย แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีนะ เควนตินตอนนี้ก็นาย สบายมาก การดื่มด้วยหลอดมันใช้เวลานานเกินไป ฉันใช้วิธีแบบดั้งเดิมดีกว่า อร่อยจังเลย โอ้ ดูนี่สิ ฉันกลายเป็นสีม่วงอะ เป็นน้ำที่เจ๋งจริงๆ เหมือนยาวิเศษเลย โซฟี ตอนนี้เหลือแค่เธอแล้ว ในที่สุด ฉันหิวน้ำมากๆ ฉันสามารถดื่มให้หมดในอึกเดียว อร่อยจังเลย โอ้ มีบางอย่างผิดปกติกับฉันนะ ดูเหมือนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น น่ากลัว โซฟีกลายเป็น เดี๋ยวก่อนพวกเธอจะไปไหนกันรอด้วย ฉันคือโซฟีเองนะ ดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนแรกที่ได้กินป๊อปคอร์นของฉันมันเล็กที่สุดอะ ส่วนของฉันใหญ่มาก ส่วนฉันพอใจกับขนาดปกตินะ เอาล่ะ ฉันมีแหนบด้วย และเม็ดข้าวโพดแค่เม็ดเดียว และฉันก็รู้วิธีการเปลี่ยนมันให้เป็นป๊อปคอร์นแล้วล่ะ ฉันแค่ต้องการแว่นขยายเพื่อรวมแสงอาทิตย์ จากนั้นก็รอให้แสงแดดทำงาน และเราจะได้ เม็ดข้าวโพดที่ร้อนขึ้น และมันก็จะกลายเป็นป๊อปคอร์นแสนอร่อย กลิ่นหอมน่ากินเวอร์ อย่างนี้ต้องลอง อร่อยจัง และแน่นอนว่าอย่างเซ็งที่มีแค่อันเดียวอะ โซฟีตอนนี้ตาเธอลองป๊อปคอร์นแล้ว ได้เลยป๊อปคอร์นแต่ต้องทำยังไงอะ โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง เครื่องปิ้งขนมปังมันมีความร้อนสูงมาก ใส่เม็ดเข้าไป แล้วมันจะระเบิดเป็นป๊อปคอร์นในไม่ช้า เอาละเอาละโอ้โห ใช่แล้วไม่ใช่แค่ระเบิดออกมาเท่านั้น แต่ยังออกมาเป็นแผ่นด้วย สุดยอดไปเลย เควนตินขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ เอาล่ะมาลองกัน อือหือ นี่มันอร่อยมากๆ ทีน่าเธอต้องชอบแน่นอน งั้นฉันเริ่มเดี๋ยวนี้เลย งั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ ฉันมีธัญพืชเยอะมาก เพราะงั้นฉันก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีเตาอบ ใส่เข้าไปแล้วก็รอให้มันสุก ตอนนี้ก็มาเล่นเกมรอสักหน่อย ใช่แล้วฉันต้องชนะ เอานี่ไปเลย นี่มันกินอะไรกันเนี่ย โอ้ป๊อปคอร์นของฉันเอง มันพร้อมแล้ว เป่ายิงฉุบ เกิดอะไรขึ้นพายุป๊อปคอร์นถล่มงั้นเหรอ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงกันนะ แต่มันมีพอสำหรับทุกคนนะเร็วเข้า หนูว่ารูปแรกจะเสร็จแล้ว และมันก็คือโดนัท หนูต้องการโดนัทหวานๆ ได้เลย เป็นความคิดที่ดี สบายมาก ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มลงมือกันเถอะ ฉันจะทำโดนัทจากแป้งหลากสี มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ บีบแป้งสีๆที่เครื่องทำโดนัท มีสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า สีเขียวด้วยนะ และจากนั้นแค่รอให้มันสุก เก่งมากจ้า โอ้อย่าลืมโดนัทด้วยนะ แน่นอนค่ะ ว้าว มันสุกแล้ว ได้เวลาออกจากเตาอบ แล้ววางเป็นหน้ายิ้ม ต่อไปก็โรยด้วย sprinkle หลากสี แต่ทำไมเปิดไม่ออกอะอ๋อมาเรื่อยกึกกึย ทีนี้ต้องเปิดได้ ไม่เหรอ เฮ้ย เปิดขวดยากเย็นจังเลย เอาไม่นะ sprinkle กระจายไปทั่ว ที่เราก็เหมือนกัน เฮ้ยขยับ sprinkle ออก โอ้ ขอโทษค่ะ โอ้ไม่นะ sprinkle หมดแล้ว เคทต้องกินโดนัทแบบไม่มี sprinkle โอ้ sprinkle ลงไปที่โดนัทพอดีเลยสมบูรณ์แบบ กลิ่นก็หอมมาก ทีนี้มาดูโดนัทของย่ากัน โอ้ มันสุกแล้วยอดเยี่ยม เอาทุกชิ้นมาวางใส่จาน จากนั้นก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง มันเข้ากันได้ดีสุดๆกับโดนัท แม่ของย่าทำให้ย่ากินแบบนี้เสมอมาตอนย่าเป็นเด็ก มันออกมาไร้ที่ติ คิดว่าไงจ๊ะสาวๆ น่าเบื่อมากค่ะ ส่วนโดนัทของฉันมีสีดำ มันไม่ได้ไหม้นะ มันคือแป้งสีดำ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แต่ฉันจะเคลือบมันด้วยน้ำตาลสีแดง มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ราดลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้โดนัทของฉันดูอร่อยยิ่งกว่าเดิม และมันต้องอร่อยมากๆ แค่นี้ยังไม่หมดนะ บีบครีมวานิลลาลงไปเล็กน้อย มันออกมาว่าโดนัทเหมือนสมองเล็กๆเลย จากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ติงฉันต้องการชาม ใช่แล้วแบบนั้นแหละ ขอบคุณนะ ทีนี้เทน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปใส่ชาม
Are you ready?
ต่อไปฉันก็บอกฉีดยาดูดน้ำเชื่อมขึ้นมา โอ้ ฉันอยากแกล้งคุณย่านะ คุณย่าคะ อะไรจ๊ะ เด็กน้อย โอ้พระเจ้า ทำไมเธอต้องทำให้หญิงชรากลัวด้วย ไม่บาปหรือไง มันก็แค่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ราดลงไปที่โดนัท มันจะอร่อยยิ่งขึ้น จากนั้นเสียบลงไปในโดนัท เพื่อให้หนูน้อยเคทได้บีบน้ำเชื่อมเอง โดนัทของฉันพร้อมแล้ว ลองได้แล้วล่ะเคท
Are you ready?
ว้าว น่ากินทุกจานเลย โอ้พระเจ้า มันคือสมองหรือเลือดเนี่ย น่ากลัว แต่หนูจะลองนะ เอาล่ะ ว้าว จริงๆมันคือโดนัทและก็น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่วิเศษไปเลย อะไรอยู่ในเข็มฉีดยา ลองบีบ อร่อยมากเจ๋งสุดๆ ฉันรู้ว่าเคทต้องชอบ ตอนนี้ถึงตาของโดนัทจานนี้ มันดูธรรมดามาลองกัน ธรรมดามากจริงๆ คุณย่า หลานไม่ชอบเหรอย่าเสียใจ ว้าว หนูไม่เคยเห็นโดนัทสีรุ้งแบบนี้มาก่อน รีบมาลองกัน ทั้งอร่อยและก็สวย หนูชอบนะ เย้ ฉันดีใจมาก แล้วใครจะเป็นผู้ชนะ หนูขอคิดดูก่อนนะ อร่อยทั้งสองเลย หนูเลือกเวนสเดย์ชนะ จริงเหรอ yes ฉันชนะ อิจฉาละสิ ดูสิแว่นตาตลกดี เด็กน้อยเอาคืนมาจ้า หนูต้องการเครื่องดื่ม เครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มงั้นเหรอได้เลย แน่นอนน้องสาว ตกลง ฉันจะทำให้ เริ่มจากอะไรดีนะ ฉันมีแม่พิมพ์สำหรับทำแก้วเจ๋งๆ ใส่ลูกกวาด Toxic Waste ลงไป มันเปรี้ยวมากก็จริง แต่ว่ามันทำให้แก้วมีสีสันสดใส เยี่ยมไปเลย ทีนี้เอาไปใส่เตาอบเพื่อให้ลูกอมละลาย และพอมันแข็งตัวอีกครั้ง มันจะกลายเป็นแก้วลูกกวาด ต้องออกมาเจ๋งแน่นอน แล้วเราออกมาแล้ว ดูสิว่าแก้วคาราเมลที่ฉันทำเจ๋งแค่ไหน แต่เอาออกมาไม่ได้ทำยังไงดี เดี๋ยวย่าช่วยนะ อีนิดแค่เอาถุงมือออกเอง ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอน เอาแก้วออกจากแม่พิมพ์ ว้าว มันสวยมากๆกันเลย ต่อไปเราต้องเติมลูกกวาดสกิทเทิลส์ ก่อนอื่นนะ ต้องจัดเรียงสีสกิทเทิลส์ ใส่สกิทเทิลส์แต่ละสีลงในแก้วแต่ละใบ มันคือลูกกวาดที่หวานและก็อร่อยมากๆ ใส่ลงไปในแก้วเลย
Cool.
เรียบร้อย จากนั้นก็เติมสไปรท์ลงไป เร็วเข้าสิเปิด ฉันต้องเปิดให้ได้ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าไม่ยอมเปิดดีๆฉันต้องใช้ตัวช่วยด้วยกิ๊บติดผม โอ้ไม่นะ ฉันไม่ควรเขย่ากระป๋องแรงๆเลยอะมันพุ่งใส่ฉัน แต่ว่าไม่เป็นไร ยังมีสไปรท์เหลืออยู่ ทีนี้ก็เทใส่แก้ว จากนั้นได้เวลาตกแต่ง ฉันตกแต่งด้วยวิปครีมแล้วก็ลูกกวาดเนส มันต้องอร่อยสุดๆ ทั้งสวยและก็สดใส จากนั้นตกแต่งด้วยสายรุ้งเล็กๆ โอ้ น่ารักจังเลยอะย่าภูมิใจในตัวเธอนะอีนิด ส่วนย่าจะทำสมูทตี้ผักใส่มะเขือเทศแตงกวาสดแครอทเล็กน้อย และส่วนผสมลับของย่าก็คือขึ้นช่าย ทีนี้เปิดเครื่องปั่นให้ละเอียด เรียบร้อยเป็นสีเขียวที่สวยงาม และที่สำคัญที่สุดทุกอย่างทำมาจากธรรมชาติ เทใส่แก้วแล้วก็ตกแต่งด้วยใบขึ้นช่ายหอมน่ากิน ดมดูสิ เออดีค่ะสุดยอด ฉันขอโทษเคท ฉันเตรียมแก้วไว้แล้ว เพียงแค่ต้องทำน้ำเท่านั้น ฉันจะไม่ใช้สไปรท์แน่นอน ฉันมีเครื่องดื่มที่เป็นสูตรเด็ดของตัวเอง ฉันเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาด้วยนะ เทใส่แก้วให้เต็ม ติงมาช่วยฉันที ไปเบี่ยงเบนความสนใจของอินิดนะ เร็วเข้า ฉันเพิ่งพาแก วิปครีมอร่อยจัง โอ้ใครจะกระจี้ฉันเนี่ย หยุดนะ ฮะจะกระจีมันจะกระจี ฉันแค่ต้องการวิปครีมเท่านั้น เอาไปก่อนนะ ตกแต่งเครื่องดื่มด้วยวิปครีมแบบนี้ อะไรน่ะค้างคาวเหรอ มาจากไหนเนี่ย หลงทางหรือไง ฉันจับแกได้แล้ว
Awesome!
โอ้แบนแต่มาอยู่ในเครื่องดื่มของฉันกันได้ เสียบหลอดทีนี้ก็สามารถลองได้แล้ว คุณย่าตื่น ว้าวเธอแก้วดูน่าอร่อย โอ้นี่คืออะไร หนูไม่เคยลองแบบนี้มาก่อน รสชาติแปลกๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ยน่าขนลุกอะเกิดอะไรขึ้น หนูไม่ดื่มอีกแล้วอะแล้วแก้วนี้ล่ะ แปลกๆเหมือนกัน มีใบไม้ด้วย หนูไม่ชอบ แย่มันทำมาจากผักงั้นเหรอ หนูไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย ว้าว เครื่องดื่มแก้วนี้ดูเจ๋งจัง รีบมาลองกันดีกว่า น้ำตาลสายรุ้ง อร่อยจังเลย ทีนี้มาลองเครื่องดื่มกัน มีวิปครีมที่หนูชอบ ส่วนน้ำทำมาจากสไปรท์กับสกิทเทิลส์ชนะแน่นอน ฉันชนะแล้วยูฮูขอบคุณนะ เวนส์เดย์อย่าทำแบบนั้น ทุกคนเคสวาดรูปแล้วนะ ใช่ค่ะ ใกล้แล้ว หนูต้องการพาสต้า แน่นอน โอ้ย่าจะพยายาม
Ready?
ฉันคิดออกแล้วว่าทำอาหารยังไง เทหนอนใส่จาน โอ้ อะไรนั่นฝันร้ายชัดๆ อินิดเอาไปเอาไป อะไรคะอ๋อหนอนหนอนอย่าแหยง เวนส์เดย์อย่าเอาหนอนให้น้องกินนะ เดี๋ยวย่าสอนวิธีทำอาหารให้ ก่อนอื่นก็เปิดเตาให้น้ำเดือด ทีนี้ก็มาต้มสปาเกตตี้กัน ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็รอให้มันสุกอินิดตาเธอแล้ว ได้ค่ะ มาเริ่มกันเลย โอ้สปาเกตตี้แบบนี้น่าเบื่อ ฉันไม่อยากใช้มัน ทำเองดีกว่าอ๋ออ๋อฮัชชิวแป้งฟุ้งไปทั่วเลย แย่ที่สุด อินิดทำอาหารให้ระวังกว่านี้ได้ไหม เราเต็มไปด้วยแป้ง ติงมาทำความสะอาดซะ ขอโทษ ขอโทษเวนส์เดย์ไม่ได้ตั้งใจนะ เอาล่ะ เทแป้งลงไป ทำเป็นภูเขาแล้วก็มีหลุมด้วย จากนั้นตอกไข่ลงไป2 ฟอง เยี่ยมมาก แล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทีนี้แป้งก็พร้อมแล้ว บีบออกเป็นชิ้นเล็กๆ และปั้นเป็นก้อนกลมๆ ขั้นตอนที่น่าสนใจที่สุด คือการเอาสีผสมอาหารมาย้อมให้แป้งมีสีหลากสี ฉันจะทำให้เป็นสีรุ้งแสนสวย มันต้องออกมาวิเศษแน่ๆ ทีนี้ก็รีดให้เป็นเส้นพาสต้า ออกมาเป็นพาสต้าที่มีสีสันสดใสจริงๆ สุดยอดไปเลย ทีนี้เหลือแค่ต้องต้มเท่านั้น เส้นของย่าสุกแล้ว โอ้ไม่นะย่ามองไม่เห็นอะไรเลยแว่นขึ้นฟ้า ซอสมะเขือเทศอยู่ไหน เจอแล้วอยู่นี่เอง บีบใส่จานทำไมบีบไม่ออกเนี่ย คุณย่าเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ ต้องเปิดฝาก่อนนะ ทีนี้ก็บีบได้แล้วค่ะ ขอบใจจ้าเด็กดี โอ้ไม่นะย่ามีซอสมะเขือเทศเต็มหน้าเลย คุณย่ารับทิชชู่ไปสิคะ ขอบใจจ้าเช็ดออกให้หมด ทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศลงบนสปาเกตตี้ เท่านี้ก็รองได้แล้ว สุดยอดเลยค่ะ ฉันไม่เข้าใจว่ามันสุดยอดตรงไหน ของฉันสิ สุดเจ๋ง ตักสปาเกตตี้ใส่จาน คงไม่คิดว่าฉันจะเสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหม ติง ฉันต้องการหมึกของปลาหมึก ขอบคุณนะ บีบใส่เส้นสปาเกตตี้แล้วมันจะกลายเป็นสีดำ ยอดเยี่ยม ทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศลงไป จากนั้นตกแต่งด้วยดวงตา ตาจริงๆเหรอ ฉันก็อยากให้มันเป็นของจริงนะ แต่มันคือเยลลี่ ใส่ลงไปหนึ่งคู่ ฉันคิดว่าเคทต้องชอบพาสต้าของฉันมาก อีนิดและของเธอล่ะ ของฉัน อ๋อ มาดูพาสต้าของฉันกันดีกว่า มันสุกแล้ว ตักใส่จาน พร้อมแล้วล่ะ สุดยอด เคทลองได้แล้วจ้ะ ว้าว ดูน่ากินมากๆเลย โอ้จานนี้มีลูกตาด้วย น่ากลัว แล้วทำไมสปาเกตตี้ถึงเป็นสีดำเนี่ย มันไหม้เหรอ มาลองกัน อ่ะ ไม่อร่อยเลย อย่าแหยง ขอโทษนะเวนสเดย์ ต่อไปมาลองพาสต้าจานนี้กัน เป็นจานที่คุ้นเคย คุณย่าทำอาหารเป็นให้หนูเสมอ ว้าว สุดยอดไปเลย ขอบใจจ้ะหลานสาว ย่ารักเธอ ว้าว มันคือบะหมี่สีรุ้ง เจ๋งจัง รีบมาลองกันดีกว่า หนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน นี่มันสุดยอดมาก อร่อยจังเลย บอกได้ทันที พาสต้าจานนี้ชนะ เฮ้ย ทำไมฉันถึงเป็นเพื่อนกับอีนิดนะ เคสอยากกินอะไร ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ หนูอยากกินสลัด สุดยอด ง่ายมากจ้า คุณย่าพูดถูกสบายมาก ฉันคันมือจริงๆ ย่าจะเริ่มก่อนนะ ก่อนอื่นย่าต้องการผักสลัด ฉีกใส่จานแบบนี้แหละ เยี่ยมมาก ต่อไปเอาอกไก่มา ย่าต้มไว้เรียบร้อย ทีนี้ต้องหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ โรยในผักสลัดได้ ที่เหลือก็เติมแครกเกอร์ลงไป ย่าทำมันเองอร่อยมากๆด้วย ใส่ลงไปในจานได้
Nice.
ย่าเกือบลืมไปว่าเราต้องใส่ชีส ขูดชีสลงไปด้วยจ้า เท่านี้สลัดก็พร้อมแล้ว
Let's go!
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ฉันทำสลัดสุดเจ๋ง มีผักมากมาย แต่ต้องทำให้มันน่าสนใจ หั่นผักทั้งหมดเป็นชิ้นเล็กๆ พริกหยวกก็ด้วย หั่นชีสด้วยนะ มันอร่อยมากๆ เรียบร้อย ทีนี้ฉันทำสลัดที่ไม่เพียงแค่อร่อยแต่สวยงามอีกด้วย หั่นผักและชีสให้เป็นรูปดอกไม้
Cool! Oh, yes?
จากนั้นก็เอามาเสียบกับไม้ แล้วก็เสียบไว้ในแจกัน ดูสิว่าสวยแค่ไหน พร้อมแล้วล่ะสวยมากๆเลย ถามจริง สวยตรงไหน มาดูฉันทำดีกว่า ฉันคิดว่ามีดอิโต้เหมาะมาก โอ้พระเจ้าเวนส์เดย์มีดใหญ่ไปไหม ตลกค่ะ นี่แหละพอดีเลย หั่นพริกหยวกอย่างไร้ปราณี จากนั้นก็ผักสลัด เอาไปใส่ในพริกหยวก ต่อไปเอาแตงกวามา ฝานเป็นชิ้นบางๆ โดยใช้ที่ปอก สมบูรณ์แบบมันจะเป็นลิ้น ใส่ลงไปแล้วประกบด้วยพริกหยวกอีกชิ้น ทีนี้ฉันต้องการมะกอกเอามาเสียบกับไม้จิ้มฟัน แล้วก็เสียบลงไปในพริกหยวก มันจะเป็นดวงตาทั้งสอง ดูสิว่าสลัดออกมาสวยงามแค่ไหน พร้อมแล้วล่ะเคสได้เวลาลอง โห มาลองกัน ว้าว มันคือแจกันดอกไม้อะ ผักทั้งนั้นเลย หนูไม่ชอบ อีนิด มันไม่อร่อยเลยสักนิด แล้วจานนี้ล่ะ มันคือสลัดกับไก่และชีส มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย หนูชอบ วิเศษ กดไลค์ให้ล้านไลค์เลย อย่ารู้ว่าร้านต้องชอบ แล้วจานนี้มีอะไรบ้าง โอ้ มันคือปีศาจผักเหรอ ดวงตาทำมาจากอะไรเนี่ย แย่มะกอก หนูไม่ชอบเลยเวนส์เดย์ ต้องตัดสินผู้ชนะแล้ว จานนี้แน่นอนอร่อยที่สุด ในที่สุดย่าก็ชนะ